แล้วก็มาดูน้ำมันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นฐานข้อมูลให้กับคุณผู้ชมครับน้องจิมมี่ครับ
ค่ะน้ำมันนะคะ ไปดูที่เบรนท์เลยค่ะพี่ถนอม วันนี้เป็นสีแดง
ครับ
สีแดงลูกศรลงค่ะ 94.70 นะคะ ที่คอมมี่ตอนนี้เห็น ตอนนี้เป็น 94.93 อ๋อสีเขียวแล้วคะเป็นสีเขียว
ก็ขยับขึ้นไปนิดหนึ่งนิดหน่อยนะครับก็ราคาน้ำมันก็ลงมาค่อนข้างต่ำแล้วนะตอนนี้นะต่ำกว่า100 มาเยอะแล้ว
ค่ะ เป็นสีเขียวแล้วค่ะ
นะครับไปดูอีกสักเจ้าหนึ่งครับของ
WTI นะคะ
89 88 89 ขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ครับนี่ก็เรื่องของราคาน้ำมัน
อืม
ซึ่งคาดการณ์ว่า <coughs> วันนี้บางจากก็น่าจะประกาศลดราคาน้ำมันให้กับเบนซินลงมาได้นะครับเพราะว่าก็ลงมาต่อเนื่องเลย นะครับ
สถานการณ์น้ำมันโลกก็ลงเนาะ ค่ะ
สถานการณ์เรื่องของน้ำมันก็ พอน้ำมันมันไม่ขึ้นเนี่ยสินค้าที่เราขอปรับขึ้นราคานะครับกดดันกระทรวงพาณิชย์ขอขึ้นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์บอกเอาไว้ก่อนขแมวไว้ก่อนอีกนิดนึงนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันก่อน
ค่ะ